สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุนนายแมว Channel นะคะ จะมานำเสนอเมนู spaghetticarbonara นะคะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็จะมีเบคอนหั่นเต๋านะคะ แฮมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเส้นพาสต้าสดนะคะ เป็นเส้นพาสต้าที่ผสมกับผักโขมนะคะ บดด้วยกันจะเป็นเส้นสดค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชีสนะคะ ตัวนี้ใช้ชีสเดียวกับพาร์เมซานชีสที่ใช้คู่กับพิซซ่าเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ วันนี้ทางชาคุนนายแมว Channel ก็จะใช้เป็นครีม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะช่วยให้รักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะนะคะ ไปทอดเบคอนกัน แล้วก็ไปต้มเส้นกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาตั้งน้ำนะคะ เพื่อที่จะต้มเส้น เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึง แล้วก็ส่วนของเบคอนนะคะ เราจะทอดใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการทอดวันนี้เบคอนที่ใช้ก็ สองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้จะทำได้สองที่นะคะ เดี๋ยวเราไปทอดแล้วก็ต้มเส้นกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เบคอนเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ส่วนน้ำเราก็เดือดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นนะคะเส้นสดตัวนี้จะใช้เวลาแค่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ส่วนตัวเบคอนนะคะ เราจะพักให้เขาใส่ถ้วยไว้ก่อน เราจะพักเขาไว้ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ เราจะได้น้ำมันเขามาผัดแฮม แล้วก็ทำเป็นตัวครีมนะคะนี่นะคะ เราก็จะได้เบคอนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไว้ใส่โรยหน้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เราต้มเส้นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเส้นว่าเส้นน่ากินมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นสดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำกันนะคะ น้ำซอส ก็คือ ตั้งไฟกลางๆนะคะ แล้วก็เอาแฮมลงไปทอดให้หอมนะคะ ตัวนี้จะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกันนะคะ ก็คือกินสองคนนะคะ สามารถกินได้สองคน แฮมเราเริ่มหอมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชีส ใส่ครีมลงไปเลยค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ ใช้ อ่า สองที่ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ขวดหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตอนนี้เส้นของเราก็ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สีสวยน่ากินนะคะ เป็นดีต่อสุขภาพนะคะ ตัวนี้ก็จะคือจะผสมกับผักโขมมานะคะ เส้นตัวนี้ค่ะ นี่เราก็ปิดเตาแล้วก็เส้นนี้เราไม่ต้องอ่าไปล้างน้ำนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเส้นสด แล้วก็ตอนที่ระหว่างที่ต้ม เราไม่ต้องใส่น้ำมันหรือว่าใส่เกลือนะคะ ตัวนี้มันจะง่ายค่ะ แต่ถ้าเราใช้เป็นตัวเส้นที่แบบอบแห้งนะคะ เราก็ต้องใส่เกลือและน้ำมันนิดนึง เวลาต้มมันจะได้ไม่ติดกัน แต่ตัวนี้ไม่ต้อง ตัวนี้เราก็รอครีมให้งวดนะคะ เราต้องเคี่ยวตัวน้ำครีมเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำครีมเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เบาไฟอยู่ประมาณ เบอร์สองหรือเบอร์สามนะคะ ไม่ต้องให้เขาแรงมาก ค่อนข้างที่จะกลางๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาง่วนนิดนึงนะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้เราก็ใส่พริกไทยและก็เกลือนะคะ เกลือนี้ถ้าใส่ในปริมาณก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยเอาตามชอบนะคะ เพราะว่าตัวครีมและเบคอนนะคะ จะทำให้เขามีรสชาติอยู่แล้วเป็นในตัวของเขา แล้วก็รสชาติของครีมก็ออกเค็มๆนะคะ มันก็จะทำให้กลมกล่อม ตอนนี้น้ำมันก็ง่วนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เส้นกันเลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ หอมครีมนะคะ แล้วก็หอมด้วยแฮมนะคะ ส่วนในตัวของตัวแฮมตัวเครื่องนะคะ เราจะใส่เป็น อ่า เป็นเบคอนแทนแฮมก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ก็คือจะท็อปปิ้งด้วยเบคอนนะคะ ตรงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวชีสเลยนะคะ พอเราใส่ชีสปุ๊บ ตัว น้ำเขาก็จะง่วนละค่ะ ก็จะได้ที่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ เราทำกินเอง วัตถุดิบก็ไม่เยอะ กินอิ่มนะคะ ในปริมาณ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ชีสนะคะ จะให้เขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ใส่แล้วก็คน นี่นะคะ น้ำก็จะง่วน นี่ค่ะ แบบนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนของการทำ spaghetticarbonara นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยเบคอนนะคะ เบคอนทอดกรอบอร่อยอร่อยให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ของสปาเกตตี้เราได้ดูน่าทานมากขึ้นนะคะ เราก็จะใส่แค่ ประมาณสองช้อนชาช้อนโต๊ะนะคะ จะได้แบบนี้เลยนี่นะคะ อันเป็นเสร็จพิธีนะคะของ อาการทำ spaghetticarbonara เส้นสดวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคุนนายแมวด้วยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยากวัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถลองทำกันดูได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ